ฮะ HG
ดีครับจาน
อังกฤษ
สุดยอดอ
ST เฮ้ยปีกขวาอังกฤษใครวะ มีใคร สวัสดีครับ อยู่กับผมเจมส์สลิกี้ราชาเกลืออีกแล้ว กับกิจกรรม Ladder Play RTN I see you อันนี้ของงานคาได้มาเขียไม่เกี่ยวกันเลย เท่าไหร่แล้วนะ1 ล้าน FC เฮ้ย10,000 บาทกูหายไปกับตา กดรับทั้งหมดครับ มีเหรอตรง ว่า เสียเขาไปกระหน่ำ TY กันแล้วไง มาTY เขาเติมกันเป็นล้าน เปิดได้ไหมเมยองอ่ะ โอ้โห กูนี่ร้องกรี๊ดเลยฮะ
เกมทำไงครับ
ถ้าลืม โอ้โห น่าจะต้องไปแจ้ง
เค็มเค็มติดปลายลิ้น
โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชมฮะ ดอกท้าย
ขอให้เกลือเกลือเหมือนชื่อช่องนะพี่
เอ้ย เกลือบางทีก็เกลือพอแล้ว อยากเปลี่ยนชื่อช่องแบบเจมลิกราชาแบบโคตรโคตรคุ้มอ่ะ แมนซีกับอานอนใครแชมป์เหรอโหตอบยากว่ะฮึบ
อยากเห็นโอลิเซ่
โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งคาหัวจิตหัวใจกู แต่มันตอนนี้เรามีเงินทั้งหมด 20,000 กว่า M นะ 27,000 เดี๋ยวมาดูกันว่า 10,000 บาทรอบนี้เราจะได้เงิน M ทั้งหมดเท่าไหร่ เงิน M ได้เยอะจังอะ
วิลล่าตกรอบเฉย
แอสตันวิลล่าตกรอบเฉย มันแพ้แต่เกมแรกแล้วไง ได้เงิน M มาทั้งหมด 210,000 M ครับ
แน่นอนโอลิเซ่ เซ่ เอเซ่ออฟไม่ใช่ทุเรียน
210,000 M อ๋อ ไม่ใช่ทุเรียนที่กิน อ๋อ คิดว่าทุเรียนที่กินอ๋อทุเรียนใน TikTok อ๋อ
ทุเรียนผมยางมันติดมืออะ
ทุเรียนผมยางมันติดมือ
ทุเรียนในติ๊กต็อก
อ๋อ ทุเรียนใน TikTok อ๋อ ไม่เคยได้ทุเรียนเหมือนกันนะเนี่ย เมนูยังไม่มีปีเก่งเลยสิ
แชมป์เลยครับ
อู้โทนี่โค้ชครับ
เปิดพลังชาเกลือออกมาแล้วก็ดีแน่นอนกุ๊กก๊อกล้อ
คาบาคาวหือ นึกไม่ออกจริงทุเรียนจากกุ๊ก โอ้โห กุ๊กก๊อบก๊อบ <laughs> เฮ้ย แต่ตอนแกขายก็อร่อยนะ UCL ครับ ผู้ เป็นคายฮาแวร์ครับ ใช่ใช่ rate แบบไม่ได้ว้าว กลางๆ มา UCL
บรูโนฟา
เฮ้ยไฟมา
นี่ก็บรูโน่แมนยูอยากเห็นแถบไม่มีใครเปิดได้เลยมั้ง
ไฟมาโอ้โห เฮ้ยอาคันจี้ อาคันจี้ครับ
ฮอยลุนพอเล่นได้
อาคันจี้เท่าไหร่ 40,000 M เนี่ย
อร่อยผมไม่กินทุเรียน
ไม่อร่อยผม อ๋อ ไม่กินทุเรียน ฮอยรุนพอเล่นได้ ต้องมีคลิปอะไรลงไปให้คนเข้ามาดูแล้วก็ถูกใจบ่อยๆนะครับ
ซานโช
เราต้องพยายาม สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเยอะๆ ซาน โอ้โห ซานโช
ฟานเดอร์ตุงว่าไง
มาได้กลิ่นจูดเบลลิงแฮมครับ
เซ่
ไฟมา อังกฤษ เฮ้ย กลาง
ไม่ครับ
เอาโถ ST อังกฤษ แฮร์รี่เคนครับ เฮ้ย
ให้
แฮร์รี่เคน 200,000 เลยเหรอ
เกลือ เฮง
ยาฮู เฮ้ยเอาเรื่องครับ แอบเติมแบบคนรวยๆ
ผมชอบพี่ตั้งแต่เด็กครับ 555
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮูฮู ฮึบ LL อีกแล้ว โอ้โหแค่พูครับอังเคลโกเมส ต่อไปมันจะเป็นบวก6ถ้าไล่ตามสเต็ปนะไปเลยครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ผมชอบพี่ตั้งแต่เด็กครับ จริงหรือเปล่าสปอตไลท์ จูเบริงฮอลครับ ไปได้กลิ่น
ใบเฟสกัน
LN ว่ะได้กลิ่น LN ว่ะ R9 LN ว่ะมาครับ BTB ครับ
มีซักซี
อิตาลี โอ้โหซัมบาเอ้ย
ผมเปิดจะได้เติมบ้างไหม
ใครอะ เดชาริโยนี่ไง
เปิดทุกตา
กูว่าแล้ว เข้มจริงว่ะถูกจัดเลยเดชิริโย
เฮงจัด
เอาไป ของมันคู่กับเจมส์ลิกอยู่แล้วอ้าว LL ครับมา
ขอยืนคู่กัน 555
โอ้โหแค่พูด้วยครับ
เฮงเพรส
นี่ครับคิง
นานขนาดนี้กุลวุฒิต้องมาแล้ว
ก็มาดิ มา LN
รวยลาลาลาไม่ได้
อุ้ย LOL ครับโอ้โห
สวัสดีครับ
ดีๆทั้งนั้นสวัสดีจ้า อานอนวางแผนแห่แชมป์นะครับแมนยูวางแผนแห่แชมป์เอฟเอครับอย่างแน่
เซิร์ฟหน่วงจัด 5,000 หรอครับ
แน่ ไฟเป็นยังไงดูใบนี้ครับ 23 HW ก็มาดิก็มาดิก็มาดิฮู
5,555 มีคนตามใจแชมป์เสียจะซื้อ 7,500
อุ้ยมีโอ้โหมีดีเฮ้ยลูดิเกอร์ลูดิเกอร์ครับ welcome ลูดิเกอร์ครับอันโตนิโอ ลูกินเทอร์ครับ อันโตนิโอลูกินเทอร์ครับ
6โหดไหมครับ
โอ้โห แนะนำประตูหน่อยครับชอบดอนนารุม่านะกูตัวเงี้ยดอนนารุม่า
แนะนำผู้รักษาประตูหน่อยครับ
อันโตนิโอ
55 เบอร์เกอร์ค่ะ
ลูกินเทอร์ครับ
นึกว่าเปิดอยู่ใต้ทะเลครับ
เฉียบ แน่ศักดิ์สิทธิ์อลอยไปครับ ขอให้โชคดีขอบคุณครับไป
5555 เปิดโหมด
นั่นไง RTN ครับไฟมา RTN ฮึบฮอนเลยเฮ้ย
เอริโอ
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะอยู่ดีก็รวยครับเวลคัมครับ
เรื่อง ขอ
ไอ้บุ๋ยตุ้ย
เฮง
ไอ้บุ๋ยตุ้ยครับ ไอ้บุ๋ยตุ้ยลูกพ่อ
มาเยอะ เฮงเฮงเฮง
ก็มาดิครับไอ้บุ๋ยตุ้ยฮะ
บวก7ไป
เอ้ยขอบคุณบอยครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับ
แอด 1ไว้มายังไง
มาดิ
ดีครับ
ไอ้บุ๋ยตุ้ย เอาถามแค่นี้ว่ามีใครไม่รู้จักไอ้บุ๋ยตุ้ยบ้างอะหลังจากนี้คือไอ้บุ๋ยตุ้ยคือลูกรักเจมลิกเจมพูดแค่นี้
ลุงใครเนี่ย ผมเพิ่งยินดีต้อนรับ
นะครับ
ใครครับ
โอ้ยพี่เจมเขาลูกเขาเกลือเวลี่กูด
เฮงเฮงครับ
มาเหมือนเดิมครับ
5,555 นึกว่าตัวตำนาน
อุ้ย RTN อีกแล้ว
อีก
ไฟมา
ปีลบ200,000ชนะครับ
เยอรมัน โอ้ยไอ้ฟุกคุยฟุกคิกฟุกคิกคุกคิกคุกคิกขโมขโม
มีครับ
มันจะมีวันไหนไหมที่กูแบบ
ตัวแทนการ
ทายถูกอะว่ามันออกตัวอะไรอะลืมชื่อผมพี่ลืมชื่อเล่นอีกทีพี่ขอชื่อเล่นอีกทีได้ไหม เป็นงั้นไป
คุ้ม
ไปครับ RTN Overall 106ถึง8ขอบวก8มาก่อนตัวอะไร
ตัวมาเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งไป ไป ไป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 โอ้โห
ริโอมานาเดสครับ
เอากูเอาดีๆกูเพิ่งได้บวก8มึงมาเมื่อกี้ฮัลโหล ไปหาหมอเช็คไตบ้างนะล้าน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 กี่โมง
ล้านล้าน
อุ้ยขอบคุณของขวัญครับขอบคุณของขวัญครับ
เกมดีเกมคุณภาพ FT24
อึ๊บ RTN ใช่ไหมถ้าให้กูทาย
อะไรละเนี่ย 555
เฮ้ยไม่เห็นว่ะ โอ้โห RTN ครับไฟมาสเปน
ต้องเข้าโรงบาลแล้วครับ 555
โอ้โหแบ็คซ้ายสเปนอย่างนี้ก็จบดีฮะ เฮ้ยเอาบาโอเค มาเด้ คอดี้ เอาบาครับ กับใบเนี้ยดูทรงนะ นะ
กับลิวมาหน่อยว่า
โม
นะโมนะโมนะโม เฮด
ฮะ
มอ
HG
ดีครับจาน
อังกฤษ ST
ย่อจอครับ
เฮ้ยไปขวาอังกฤษใครวะมีใคร
อื้อนี่หมายถึงอนาคต
บูโกโยซาก้า ล้านล้านมาแวว หุยเหมือนรู้ว่าคนแถวนี้เขาจะทำฟูอังกฤษ บูกาโยซาก้า
ล้านล้าน
โหยแล้วกูแคปไม่สวยเลยคราวนี้ ล้านล้านแตกครับ
คุ้มแน่
มา
LG
นะ
กด
โม
CK โอนาน่า จอมช่างร่ำร้อง โตซ่อนสีกา
นาโม โอ้โหโกเอเชีย
ขวาร้ายซ้ายดี
ลากิติดเหรอ โอ้โห 200,000ลากิติดครับ
ดอร์ทมุนด์
ไปกันต่อ
เกมันนนใช่มีความสุข
มาสรุปกันซะหน่อยนะครับสำหรับกิจกรรม
โมดริก
Ladder Play RTN +8 นะครับนะ
ตั้งนานมันให้มา
เราได้เงิน M มา 200,000 ตีกลมๆไปที่ 200,000 นะครับแล้วก็การนักเตะตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาอีกประมาณสักล้านละ
อย่างน้อยก็ไม่ได้ GK ครับ 555
2 ล้านล้านต้องมีอ่ะตรงเนี้ย2 ล้านล้านต้องมีถ้ากับว่ากิจกรรมนี้ได้มาประมาณ2 ล้านล้านก็ถือว่า
ทำไมครับเนี่ย
ก็โอเคอยู่นะ คือการ์ดมันอาจจะแบบไม่ได้ดูแบบน่าตื่นตาตื่นใจเท่าไหร่แต่ว่ามูลค่าที่ได้มาเจว่ามันก็
2 ล้านล้านกว่า แมนยูอานอนที่ให้ไปแมโคไหมครับ
โอเคอยู่ นะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะ2 ล้านล้านนะครับถือว่าแจ่มแมว
คุ้มตลอดเวลาครับ
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจมส์สลิคราชาเกลือด้วยนะครับ
ไม่เคยเห็น
สำหรับคลิปหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรยังไง กดติดตามไว้นะจ๊ะอีหอยลอด